ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกสูตรหนึ่งสองบอลวินและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาคัดบอลเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องหาเวลาว่างมาคัดนะครับ ผมก็ได้เอาลิงก์นะครับของทั้งสองทีมนี้ไปวางในสูตรแล้วนะครับ ก็คำนวณมาก็ในระหว่างที่คำนวณเนี่ย ผมก็ได้ผลตามนี้นะครับ อ่ะคู่ที่หนึ่งนะครับ บริตัส เจ เค นะครับคู่นี้นะครับ อ่าก็ผมคิดว่าต่ำนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ หรือต่อนอกบ้านที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทีนี้คู่ที่สองนะครับก็เป็นคู่นี้นะครับ ก็อุมรานิเยสปอร์นะครับ อ่าผมไปต่อในเจ้าบ้านครับ ต่อในเจ้าบ้านก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องสูงต่ำในด้านของ อ่า คู่ที่สองนะครับอ่ะเดี๋ยวบอลแข่งจบเรามาเช็คผลกันครับ ครับก็กลับมาอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันที่สิบสองนะครับ สิบสองเวลาสามทุ่มเก้านาทีแล้วนะครับ ก็ผมก็ว่างมาเช็คผลบอลนะครับว่าที่เราคัดไว้นะครับอ่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามนี้นะครับที่คัดไว้วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้วันที่สิบสองแล้ว เพิ่งจะว่างจากงานนะครับ ในเวลาสามทุ่มอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คผลบอลกันครับ ตอนนี้นะครับก็คู่ของเบซิตัส เจ เค นะครับ ที่ผมบอกว่าต่ำ สองจุดห้า แล้ว หรือไปต่อที่ เบซิตัส เจ เค นอกบ้านครับ ตามนี้ ก็คือ ผมมั่นใจที่ต่ำมากกว่านะครับ ส่วนหรือเนี่ยคือไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ว่าวิธีการใช้สูตรบอลเนี่ยมันใช้กันยังไงนะครับอ่ะมันเป็นลีกของตุรกีนะครับลีกของตุรกีอ่ะทีนี้เราไปคู่แรกก่อน พอเรามาเช็คผลบอลเนี่ย มันจะกลายเป็นรูปเสื้อนะครับ เวลาบอลยังไม่แข่งมันจะมีรูปธงดำอยู่ เราไปที่หน้าธงดำนะครับสำหรับบอลไม่แข่ง แต่สำหรับบอลที่มันแข่งจบแล้วธงดำมันจะไม่มี แล้วทีนี้มันจะเหลือแต่รูปเสื้อนะครับ เราคลิกเข้าไปที่รูปเสื้อครับ ครับ พอคลิกเข้ามาที่รูปเสื้อแล้ว เราต้องไปคลิกที่หน้าคำว่าวิเคราะห์นะครับ อ่ะอันนี้ผมจะมาทวนนะครับ เนี่ยมันมีสถิติอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตัวเลข แต่เราเอาที่สำคัญสำคัญจริงๆ ไปใส่โปรแกรมคำนวณครับเนี่ยสถิติมันมีมากมายครับท่านมาเลื่อนดูท่านก็ลายตาเปล่าๆครับลายหูลายตาครับ ถ้าไม่มีหลักการทางความคิดเนี่ย พวกเนี้ยคือท่านดูไปท่านก็ ลายตาเฉยๆนะครับ มันไม่มีมันไม่มีจุดจุดยึด ยึดในความคิดว่าจะต้องไปคิดทางด้านไหนครับอ่ะทีนี้เราก็เอา ลิงก์ในหน้าวิเคราะห์นี้นะครับ อ่ะจิ้มหน้าวิเคราะห์มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเอาลิงก์ก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะก็ copy มานะครับ copy ลิงก์มาแล้วก็กลับมาที่สูตรบอลนะครับ ก็ ทีเนี้ยเรามาช่องวางลิงก์เราก็วางลิงก์ลงไปนะครับ ก็ในคอมก็ Ctrl C ก๊อปมาแล้วก็ Ctrl V วางลงไปนะครับ ถ้าในมือถือก็ จิ้มไปแล้วก็มันจะมีคำว่าวางขึ้นท่านก็ในมือถือก็ท่านก็จิ้มคำว่าวางอ่ะเดี๋ยวรอมันคำนวณครับอ่ะมาแล้วครับ ทีนี้เราไปเอามาอีกตัวเลขหนึ่งเพื่อที่จะใช้ดูใน Asian Handicap บ้างนะครับ ก็คือเลข หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ออสนะครับ อ่ะ ตอนราคามันปิดเนี่ยก่อนอันนี้มันเป็นราคาสดนะครับก่อนปิดเนี่ย นอกบ้าน มาต่อนะครับต้องใส่นอกบ้านก่อนเพราะว่านอกบ้านน้ำมันน้อยกว่าในบ้านครับตรงกลางเนี่ยมันเป็นค่าเสมอ มันเป็นอันนี้เสมอนะครับอ่ะอันนี้ทีมเยือน อันนี้ทีมรองนะครับทีมรองอยู่ในบ้านครับน้ำมันจะเยอะกว่าทีมเยือนที่เป็นทีมต่อน้ำมันจะน้อยกว่าอ่ะเราเอาทีมต่อไปใส่ก่อน สองจุดหนึ่ง สามจุดสี่ สามจุดสี่ นะครับ สองจุดหนึ่ง อ่ะ สามจุดสี่ นะครับ สามจุดสี่ ทีนี้มันจะคำตรงนี้กล่องตรงนี้มันจะคำนวณนะครับอ่ะมาละณตอนนั้นนะครับที่ผมคำนวณเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ถ้าราคาไม่เกินหนึ่งลูกเนี่ย มันจะเป็นโซนที่อันตรายสำหรับบอลต่อนะครับแต่ถ้า ศูนย์จุดห้า แล้ว ศูนย์จุดห้า แล้วแต่ค่า x เวลามันคำนวณออกมาครับอ่ะทีมต่อนอกบ้านเนี่ย better ทีมต่อนะครับ lower ทีมรองครับอ่ะทีมรองอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ทีมต่อมานอกบ้านเนี่ยไอ้ สองจุดหนึ่งเนี่ยมานอกบ้านนะครับอ่าท่านดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สามจุดสี่ เนี่ยรองในบ้านนะครับเออรองในบ้านนะครับเนี่ย สองหนึ่งนอกบ้านแล้วทีนี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทีมต่อจะชนะแล้วก็เสมอเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมรองอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ผมมีสูตรอยู่ที่ว่า เวลาบอลที่ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับ ถ้ามันแตะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมื่อไหร่ ให้ระแวงทีมรองทันทีนะครับทีมรองจะมาแอบมาใน Asian Handicap นะครับหรือพลิกชนะได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ พอมันแปลงเป็น Asian Handicap แล้วมันจะจับไปที่สามราคาที่เจ้ามันควรจะเปิดนะครับอ่ะ ศูนย์จุดสองห้า บ้าง ศูนย์จุดห้า บ้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่ะมันจะ auto มาให้แบบนี้ทีนี้เราไปดูที่ราคาที่เราเจอตอนนั้นก็คือ ศูนย์จุดห้า มันติดลบนะครับติดลบคืออะไรคือเอาทีมต่อเอาเปอร์เซ็นต์ทีมต่อมาลบกับทีมรองแล้วออกมาติดลบนะครับถ้าข้างหน้ามันเป็นเยอะกว่าถ้าทีมต่อมันเยอะกว่ามาลบน้อยกว่ามันก็จะเป็นเลขเลขจำนวนเต็มที่ไม่มีเครื่องหมายติดลบแต่ถ้าข้างหน้ามันน้อยกว่าข้างหลัง เลขมันจะติดลบนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ติดลบคือเปอร์เซ็นต์ข้างหน้าเยอะกว่าครับ ทีนี้มันมีสูตรอยู่ที่ว่าศูนย์ถึงบวกสี่ครับศูนย์ ศูนย์ถึงจำนวนเต็มบวกสี่หรือศูนย์ลบลงไปถึง ลบสี่ครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่เนี่ยถ้ามันถึงลบสี่ก็ยังไม่มั่นใจให้ไปดูในด้านอื่นนะครับแล้วทีนี้ ศูนย์ถึงบวกสี่เอียงไปทางทีมต่อทีมต่อแต่ก็ยังไม่มั่นใจให้ไปดูด้านอื่นช่วยนะครับ แล้วทีนี้มันเกินลบสี่มานะครับ มันลบลงไปถึงลบห้านะครับก็ให้ไปที่ทีมรองอย่างในบ้านนะครับ อย่างในบ้านนะครับคู่นี้มันบิสตัสมันมานอกบ้านนะครับมันเป็นทีมต่อ ก็ ตรงนี้นะครับไปที่กาเซียนแท็บ บี บี นะครับในสูตรมันบอกว่าไปที่ทีมรองในบ้านนะครับอย่างกาเซียนแท็บ บี บี ครับอ่ะตรงนี้เออผมก็ลืมดูตรงนี้นะครับอ่ะชื่อชื่อขึ้นตรงนี้นะครับเออผมมั่นใจบอลบอลต่ำนะครับในคู่นี้แต่ผมไม่มั่นใจในเอเชียนแฮนดิแคปนะครับแต่เจ้าเอ่อแต่สูตรเนี่ย บอกไปทางทีมรองนะครับอย่างในบ้านนะครับก็ซัดไปสองศูนย์นะครับทีมทีมรองซัดไปสองศูนย์แล้วอ่ะแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจในเอเชียนแฮนดิแคปเพราะว่าผมผมไม่ผมไม่มั่นใจนะครับผมเลยมาสนใจการดูสูตรที่ สูงต่ำนะครับในคู่นี้ ทีนี้วิธีการดูนะครับ อ่ะมันมีหกตัวนะครับที่จะ ดูฟอร์มนะครับว่าไปสูงหรือไปต่ำหกตัวเนี้ยมันจะบอกนะครับว่าไปสูงหรือไปต่ำถ้ามันถ้ามันขึ้น over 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 เนี่ยก็คือมันสูงถ้ามันขึ้น under under ก็คือต่ำนะครับแล้วโซนเนี่ยโซนตัวเลขเนี่ย มันกระจุกอยู่ในทางโซนต่ำๆนะครับสี่สิบสองนะครับสามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบสี่เนี่ยถ้ามันใกล้เลขร้อยหรือเกินร้อยขึ้นไปเท่าไหร่นั่นมันคือโซนที่ ยิงกันเยอะหรือสูงนะครับหรือไปทางสูงอันนี้มันห้าสิบกว่าสี่สิบกว่าสามสิบกว่าอ่ะผมก็เลยมั่นใจจัดต่ำไปที่คู่นี้นะครับดิสลัส เอ เค ต่ำ สองจุดห้า นะครับตรงนี้ผ่านตรงนี้มันมีบอร์ดเก้าตัวนะครับ เนี่ย ในเวอร์ชัน วี เจ็ด นะครับ อ่าทีนี้ มันมีเก้าตัวผมบอกว่าให้มันผ่านเกินสักหกตัวนะครับถึงจะกล้าไปสูงครับ แล้วก็ วี แปด เนี่ยมีมีหกตัวนะครับให้มันผ่านเกินสักสามตัวนะครับถึงจะกล้าไปสูงอันนี้ก็ไม่ผ่านหกตัวอันนี้ก็ไม่ผ่านเกินสามตัวผมก็เลยสนใจไปทางที่ต่ำครับ เลขต่ำๆนะครับห้าสิบห้าเนี่ยอยู่ในโซนต่ำสี่สิบเนี่ยอยู่ในโซนต่ำนะครับ อ่า VMAX รวมภาพภาพรวม VMAX นะครับเวอร์ชัน VMAX นะครับก็ สี่สิบหกอยู่ในต่ำๆนะครับทีนี้เรามาดู การยิงของในอ่าในบ้านนอกบ้านอ่ะผมบอกว่าให้มันใกล้ๆกัน หนึ่งจุดหก หน่อยนะครับเฉลี่ยการยิงสิบนัดเนี่ยเนี่ยมันยิงแค่หนึ่งลูกนะครับมันไม่ใกล้ หนึ่งจุดหก นะครับไอ้นี่ก็หนึ่งลูกก็ไม่ใกล้ หนึ่งจุดหกห้า นะครับอ่ะ การเสียประตูของในบ้านนะครับ อ่ะใกล้ขึ้นมาหน่อยนะครับดีดีขึ้นมาหน่อยนะเสียประตูของในบ้านดีขึ้นมาหน่อย แต่การเสียประตูของทีมนอกบ้านน้อยเกินนะครับ ถ้าใครสายสูงเนี่ยเจอแบบเนี้ยน้อยๆดูออกไปต่ำๆอย่างเงี้ยเราก็ควรจะหันทางไปทางต่ำหรือ ไปเล่นเอเชียนแฮนดิแคปถ้าใครไม่กล้าเล่นต่ำนะครับอ่ะ เตะมุมนะครับในห้านัดนะครับตรงนี้มันมี ซี ห้า นะครับ corner corner ก็คือมุมนะครับ C ก็ตัวย่อของ corner ครับ C ห้านัดนะครับ C สามนัดสิบนัดนะครับ ของ ในบ้านนะครับแถวบนในบ้านของนอกบ้านการเฉลี่ยเตะมุมเนี่ยห้านัดสามนัดสิบนัด มันดูน้อยมันไม่มีหกมีเจ็ดขึ้นมาครับไอ้นี่ก็ไม่มีหกมีเจ็ดลูกขึ้นมานะครับการเตะมุมน้อยคืออะไรคือ มันก็จะ ไม่สูงนะครับมันก็จะไม่ค่อยสูงนะครับ ฟาวก็เยอะนะฟาวเยอะก็เกมหยุดบ่อยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับที่ผมดูคร่าวๆในเมื่อ ก่อนที่วิธีการคัดบอลของผมครับอ่ะมี clean sheet ขึ้นมาในทีมนอกบ้านครับ นอกบ้านส่วนมากนะครับถ้าไปเตะต่อหน้าทีม เอ่อทีมเชียร์ถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ย ถ้าเบซิตัส เจ เค ไม่เจ๋งจริงเนี่ยไปเตะนอกบ้านเนี่ย กองเชียร์เขาเยอะนะครับ แล้วเป็นสายอุดด้วยนะครับเนี่ยเรามาดู clean sheet นะครับ clean sheet นี่คือเป็นสายอุดนะครับ clean sheet นี่ขึ้นมารัวเลยครับสองในสามนัดสี่ในห้านัดห้าในเจ็ดนัดเนี่ย clean sheet นี่ขึ้นมารัวอย่างนี้แสดงว่าเขาเป็นสายอุด แล้วบอลต่อเป็นสายอุดเนี่ย ผมคิดว่า มันจะพากันต่ำถ้าบอลต่อเป็นสาย เป็นสายแบบ อุดดีแล้วก็ ยิงดีๆนะครับ อันนี้ยิงไม่ค่อยจะดีครับเนี่ยถ้ามาดูของนอกบ้านนะครับที่ผมวง วงเมาส์ให้ดูนะมาดูของนอกบ้าน ถ้ายิงขึ้นสองสามลูกเนี่ย การยิงเนี่ย shoot to goal เนี่ย ถ้ายิงขึ้นสองสามลูกเนี่ยในห้านัดสามนัดเจ็ดนัดเก้านัดเนี่ยอ่ะทีมในบ้านก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ทีมผมมาดูทีมนอกบ้าน การยิงเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งลูกแต่อุดดีครับกองหลังดีนะครับแสดงว่าถ้าคุณ ไม่กล้าจะบุกถึงถึงสองสามเมตรเนี่ย เราก็สนใจไปทางที่ต่ำครับ อ่าอย่างทีมในบ้านเนี่ยเป็นสายแบบว่า โดนโดนบ่อยนะครับโดน โดนตลอดนะครับ แล้วก็ ยิงยิงน้อยครับในสามนัดล่าสุดยิงน้อยด้วยไม่ค่อยจะยิงด้วยนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่านะครับรู้สึกว่าราคามันแปลกนะครับแปลกตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ย กาเซียนแท็บนะครับผมสังเกตดูกาเซียนแท็บบีบี มันอันดับที่สิบแปดท้ายตารางเลยนะครับไอ้เบซิตัส เจ เค เนี่ยอันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่เนี่ยมาต่ออันดับที่แปดอย่างน้อยขั้นต่ำที่ต้องศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้าหนึ่งลูกขึ้นไปแล้วนะครับอันดับที่สี่มาต่ออันดับที่สิบแปดเนี่ยดังนั้น มันมาต่อแค่ ศูนย์จุดห้า เหมือนเจ้ามันจับทางได้ว่า สถิติต่างๆที่เราดูเนี่ย ไอตัวกาเซียนแท็บบีบีเนี่ยเป็นทีมที่ เคยสูสีกับ อ่าคล้ายๆกับ บ้านใครบ้านมันครับ ประมาณว่าบ้านใครบ้านมันอ่ะ เจ้ามันก็เลยเปิดมาแค่ ต่อที่สี่ต่อที่สิบแปดแค่ครึ่งลูกนะครับที่จริงมันต้องต่อสักหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับอันดับมันห่างกันเกินนะครับอ่ะทีนี้ อันนี้ก็ดูต่ำๆนะครับนะดูต่ำๆต่ำๆเอ่อการยิงของ อ่าในบ้านเนี่ยเออทีมในบ้านยิงในบ้านให้มันใกล้ หนึ่งจุดห้า ไว้อันนี้ก็ไม่ใกล้ครับทีมนอกบ้านยิงยิงนอกบ้านเนี่ยทีมเยือนยิงนอกบ้านเนี่ย อ่าให้มันใกล้ หนึ่งจุดสองห้า ไว้ก็ไม่ใกล้นะครับคะแนนก็ได้ไปยี่สิบเก้าคะแนนคะแนนต่ำนะครับ เอ่อ แล้วก็ รวมทั้งได้ทั้งเสียเนี่ย รวมทั้งได้ทั้งเสียสิบนัดเนี่ย สองจุดสาม ลูกนะครับ ถือว่าใกล้ สามจุดสาม ที่ผมตั้งไว้ไหมเพราะว่าเราจะหาบอลสูงนะครับเราหาบอลสูงถ้ามันไม่ใกล้เนี่ย แสดงว่ามัน มันจะพากระต่ำนะครับอันนี้ก็ไม่ใกล้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใกล้ สามจุดสาม นะครับถ้าใกล้เนี่ยต้อง สองจุดห้า ขึ้นไปกำลังดีนะครับคะแนนได้ไปที่ หกสิบ นะครับโซนดูต่ำๆอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ พากระต่ำนะครับ ก็คู่นี้ก็จับไปที่ต่ำ สองจุดห้า นะครับผมมั่นใจตรงนี้มากกว่าตัวแรกนะครับ คู่นี้ต่ำ สองจุดห้า ไปอ่ะเดี๋ยวเราไปคู่ที่สองไปวิเคราะห์กันในสิ่งที่ผมคิดเมื่อคืนนะครับครับตอนนี้เราก็มาคู่ที่สองครับก็ไปที่รูปเสื้อเหมือนเดิมนะครับรูปเสื้อเล็กๆทีนี้เราก็ คลิกเข้าไปทีนี้เราก็มาถึงหน้านี้เราก็ไปคลิกตรงวิเคราะห์ให้มันเป็นสีเขียวครับอ่ะ เราก็ไปเอาลิงก์หน้านี้มานะครับเอาลิงก์หน้านี้มาก็ไปวางครับ แล้วก็ copy มานะครับ ถ้าเป็นในมือถือท่านก็บอกว่าคัดลอกลิงก์นะครับตามที่เดี๋ยวผมจะถ้าใครอยากดูการคัดลอกลิงก์ในมือถือเนี่ยผมทำไว้บ่อยมากแล้วนะครับในช่อง หนึ่ง เอ็กซ์ สอง บอลวิน CH2 นะครับอ่ะ กลับมาที่ตรงนี้ก็คัดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ไปวางในสูตรอ่ะก่อนที่จะวางในสูตรแล้วก็ลบของเก่าออกก่อนนะครับลบลิงก์เก่าออกให้หมด แล้วรอมัน รีเซ็ตกลับมาเป็นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยให้มันเป็นแบบค่า standard แบบนี้ครับ ให้มันคำนวณไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้กรอกค่ามันมันก็คำนวณไม่ได้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอ่อจะบอกไว้ถ้าสถิติไม่ครบสิบนัดเนี่ยทั้งสองทีมนะครับ ทีมใดทีมหนึ่งไม่ครบสิบนัดเนี่ยสูตรจะไม่ทำงานนะครับเพราะเราจะคำนวณไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งครบสิบนัดไอ้หนึ่งไม่ครบเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับท่านต้องเอาให้ครบเวลาท่านไปดูบอล ท่านไปเอาลิงก์คู่อะไรมาไม่รู้นะครับบอลที่ไม่มีประวัติ บอลที่กำลังเกิดใหม่ทีมสร้างใหม่อะไรเงี้ยลีกอินเดียลีกอินโดอะไรทีมมันสร้างใหม่อยู่นะครับแข่งยังไม่ถึงสิบนัดท่านเอามากรอกปุ๊บแล้วท่านก็มาถามผมว่าเออสูตรเป็นอะไรครับมันมันไม่ทำงานครับก็มีบางคู่นะครับบางคู่ที่มันไม่ครบสิบนัดเนี่ย มันก็เลยไม่เกิดการคำนวณเพราะว่าเราจะเอาให้มันเหมือนกันครับคือให้มันเท่ากันสถิติเท่ากันอะไรก็มาตีเป็นตัวเลขให้เราดูนะครับอ่ะทีนี้เราก็วางลิงก์ของใหม่ลงไปนะครับในคู่ของที่สองนะครับอ่ะก่อนที่รอมันคำนวณก็ทีนี้เราไปเอาเลขของอันนี้มากรอกดูเอเชียเดแคปนะครับ บอลแบบนี้เป็นบอลปปหรือ อ่าบอล ศูนย์จุดห้า นะครับตอนนั้นผมผมเจอราคา ศูนย์จุดห้า เนาะในเวลาที่ผมทำ ทำคลิปเมื่อคืนเนี่ยอ่ะ ทีนี้ เราก็เอาเลขน้อยไปกรอกก่อนนะครับเลขน้อยอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นมาต่อนะครับอ่ะเลขน้อยอยู่ในบ้านนะครับเนี่ยทีมเหย้านะครับอันนี้ทีมเยือนนะครับ สองจุดศูนย์ห้า สามจุดสาม สามจุดห้า นะครับ อ่ะเรามาตรงนี้ก็ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ สามจุดสาม นะครับ สามจุดห้า นะครับ ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้มันคำนวณครับอ่ะมาแล้วนะครับ เมื่อคืนมันจับได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเป็นติดลบสอง ติดลบสองเนี่ย มันหมายความว่า ก็เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงตอนนี้มันยังไม่คำนวณมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะเราไปดูไปดูบอลอันนี้ก่อนครับ บอลเนี่ยโซนที่มันบอกกึ่งกึ่งกลางๆนะครับฟอร์ม under under over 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 นะครับกึ่งกึ่งกลางนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะออกสูงหรือต่ำไม่เหมือนคู่เมื่อกี้นะครับมันแดงเถือกเลยถ้าแดงเถือกเนี่ยผมมั่นใจหน่อยว่าไปต่ำนะครับอ่ะไอ้นี่ได้คะแนนไปหนึ่งร้อยคะแนนนะครับในลูกเสียให้มันใกล้ๆของเจ้าบ้านเนี่ยลูกเสียให้มันใกล้ๆ หนึ่งจุดหกห้า ลูกเสียของนอกบ้านเนี่ยให้มันใกล้ หนึ่งจุดหกห้า ได้คะแนนไปนะครับ คะแนนการยิงของในบ้าน น้อยนะครับนอกบ้านยิง ยิง หนึ่งจุดสอง ถือว่าดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีรีเลขตรงนี้แป๊บนึงลองเปลี่ยนเป็นสี่ดูนะครับแต่จำไว้ว่าเป็น สามจุดห้า นะครับเพราะมันไอตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอ่ะมาละมาละครับ มันเกิดอาการ error นิดนึงนะต้องกระตุ้นมันหน่อยนะอ่ะเปลี่ยนเป็น สามจุดห้า เหมือนเดิม อ่ะทีนี้เดี๋ยวรอมันตรงนี้มันเปลี่ยนเป็น สามจุดห้า นะครับอ่ะเปลี่ยนละ อ่ะทีนี้ เรามาพูดกันถึงว่า อืม เนี่ยสมมติว่ามันบอก ศูนย์จุดห้า เป็นลบ สองจุดห้า เนี่ย เรายังไม่มั่นใจนะผมถึงบอกว่าศูนย์ถึงบวกสี่แล้วก็ศูนย์ลบลงไปถึงลบสี่เนี่ยยังไม่มั่นใจให้ไปดูด้านอื่นๆนะครับ ให้ไปดูด้านอื่น ทีนี้เราก็ระแวงทีมรองไว้นะครับเพราะมันแตะยี่สิบหกขึ้นมาแล้วนะครับ x กับ อ่า x กับทีมรองเนี่ย อ่านอกอันนี้ทีมรองนอกบ้านนะครับอ่า ค่า x เกินยี่สิบหกค่าทีมรองเกินยี่สิบหกขึ้นมานะครับ ก็ระแวงไว้ว่ามันจะ เอ่อพลิกชนะ อ่าทีมต่อได้แต่มันอยู่ในโซนที่ อ่าไม่ถึงลบลบห้านะครับเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็มันไม่ไม่เกินบวกสี่อะไรเนี่ยให้มันอยู่ในโซน โซนที่มันมั่นใจนะครับถ้ามันเกินเป็นบวกห้าเนี่ยให้มันเป็นทีมต่อถ้ามันลบลงไปเป็นลบห้าเนี่ยก็มั่นใจนะว่าเป็นทีมรองแต่ถ้ามันอยู่ในโซนศูนย์ถึงลบสี่แล้วก็ศูนย์ถึงบวกสี่เนี่ยยังไม่มั่นใจเราต้องไปดูด้านอื่นเพิ่มนะครับ ทีนี้ ตรงนี้อ่าฟอร์มก็คือกลางนะครับต่ำบ้างสูงบ้าง อืมอยู่ในโซนหกสิบ หกสิบแปดสิบห้าสิบห้า ถ้าอยู่ในโซนห้าสิบหกถึง หกสิบ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าแล้วกันครับห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าเนี่ย มันจะเป็นโซนที่ต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยอยู่ในโซนต่ำก็ได้สูงก็ได้นะต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับ ยังอันนี้มันอันตรายนะครับถ้าเป็นบอลอย่างนี้อันตรายนะครับออกออกได้สองหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ผ่านเกินหกตัวไหมไม่ผ่านผ่านเกินสามตัวไหมไม่ผ่านครับ แต่มีสิ่งที่มันโผล่ขึ้นมาก็คือ ตัวทั้งได้ทั้งเสียประตูเนี่ยมันเริ่มใกล้ สามจุดสาม ขึ้นมานะครับคะแนนไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลูกเสียเนี่ย คะแนนแต่หนึ่งร้อยแล้วนะครับทีนี้คู่นี้มันก็เลยผมก็เลย มันออกด้านไหนว่ามันจะต่ำหรือมันจะสูง ผมก็เลยแบบเกรงๆมันหน่อยนะครับ แต่ไม่มั่นใจในด้านสูงเพราะว่า ผมไปที่ต่อนะครับต่อในบ้านครับ อ่าทำไมถึงไปที่ต่อในบ้านใช่ไหมครับทีนี้ เราต้องมาดูนะครับว่า เอ่อมันอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ยอันดับที่สิบสาม อันนี้อันดับที่สิบสองนะครับอ่า ไอตัวนี้ยิง ยิงที่เจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยยิงไปที่ เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งถึงถึงไม่ยิงนะครับแล้วก็โดน โดนหนักๆเลยสองสองลูกนะครับโดนบ่อยนะครับโดนบ่อยในเจ็ดนัดแต่พอมาสามนัดหลังสุดแล้ว ค่าความค่าการโดนเนี่ยมันเริ่มกลับมาอุดครับมันเริ่มกลับมาอุดว่าอ่ามีหนึ่งมีสองมี มีหนึ่งมีสองมีศูนย์ก็มีนะครับ แล้วก็ อืมยิงหนึ่งถึงสองลูกนะครับ แล้วทีนี้อันดับที่สิบสองอย่างอุมรานิเยสปอร์เนี่ย มัน ยิงแน่ๆครับหนึ่งลูกครับมีแน่ๆหนึ่งลูกแต่โดน โดนหนักเลยนะครับถ้ามาดูสามนัดหลังสุด โดนหนักเลยนะครับคือสามถึงสี่ลูกเลยนะครับ เรามาดูกองหลังครับลอสถูกโกของนอกบ้านนะครับ อย่างทีมรองนะครับ โดนเฉลี่ยนะครับสองลูกนะครับ หนึ่งจุดแปด สองลูกสองลูกครึ่งเปอร์เซ็นต์การมีสามลูกเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดนบ่อยนะครับตัวนี้โดนบ่อย แล้วก็ both both team ส่วนสกอร์เนี่ยมีสกอร์ทั้งสองฝ่ายนะที่เล่นกันมานะ ก็ถือเข้าขั้นว่า สองในสามนัดสามในห้านัดเลยนะครับ คู่นี้ถ้า เอ็นเอียงนะผมว่าก็เอ็นเอียงไปทางสูงแต่ผมไม่มั่นใจสูง เอ่อผมกลัวว่ามันจะไม่ยิงกันนะเพราะว่ามันกระจุกอยู่ทางหนึ่งลูกไอ้นี่กระจุกอยู่ทางศูนย์ลูก ผมกลัวว่ามันจะไม่สูงแต่ถ้าดูสถิติการโดนอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ น่าจะนะครับน่าจะสูงหรือต่ำ clean sheet ก็มีบ้างนะครับ clean sheet การเก็บ clean sheet ในบ้านนะครับ หนึ่งในสามนัดไอตัวในบ้านเนี่ยอันนี้ของทีมนอกบ้านครับอันนี้ของตัวนอกบ้านเนี่ย ก็เก็บ clean sheet ไปได้หนึ่งในสามนัดสองในห้านัดนะอ่ะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมมาสนใจว่า เออทีมอย่างอันดับที่สิบสาม ต่อทีมอันดับที่สิบสอง ลบศูนย์จุดห้า อ้าวแล้วทำไมไม่ต่อปปล่ะหรือไม่ต่อเสมอศูนย์ล่ะผมสงสัยไง ผมเลยสนใจไปที่ตรงนี้ครับ สิบนัดหลังสุดเนี่ยการยิงเฉลี่ยและการโดนเฉลี่ยเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อ่ะสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ได้เก้าเสียสิบสาม สิบนัดหลังสุดของนอกบ้านอย่างอุมรานิเยสปอร์เนี่ย ได้สิบสองแต่เสียยี่สิบปุ๊บ ผมขอแค่หนึ่งลูกนะครับผมขอแค่หนึ่งลูกก็เลยจัดไปที่ เจ้าบ้านต่อไปที่ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดห้า นะครับก็ กินเต็มนะครับอ่ะอันนี้กินต่ำนะครับกินต่ำไปนะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปผลนะครับ สรุปผลคู่นี้กินต่ำ สองจุดห้า ไปนะครับคู่นี้ ในบ้านนะครับเฉือนชนะไปที่สามต่อสองนะครับก็คือ อ่าเป็นบอลสูงมาจริงด้วยนะครับแต่ผมเล่นที่การต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ครับโอเคทั้งหมดก็ผมก็ใช้โปรแกรมนี่แหละครับในการคำนวณให้มันง่ายขึ้นนะครับถ้าไปดูหน้าเว็บมันตาลายนะครับผมก็เลยเอา ตัวเลขทุกอย่าง มา mix ผสมแล้วออกมาเป็นสูตรบอลครับ พอมัน มันใช้ง่ายเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เราวิเคราะห์บอลเร็วนะครับ เวลาเราไปดูหน้าเว็บเนี่ยมันโอ้เลขเยอะแยะเลยครับตาลงตาลายนะครับ ดูไปก็ปวดหัวนะครับ แต่ผมมาทำให้มันดูง่ายขึ้น ใช้สะดวกขึ้นอะไรเงี้ยก็ ใครสนใจก็ลองสอบถามมาใช้ได้นะครับอ่ะสเต็ปสองวันนี้ก็เข้านะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อาจจะมาคัดบอลอีกนะครับ แต่เนื่องด้วยเวลานะครับกว่าจะได้พักก็โอ้สามทุ่มเลยครับติดงานอะไรต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายก็ขออนุญาตนะครับ เดินเงินอย่างมีวินัยนะครับ เดินเงินอย่างมีระเบียบแบบแผนเดินเงินอย่างมีสตินะครับ ขอทุกท่านตื่นเช้ามารับเงินครับ ขอบคุณครับ